สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ในเกม My Hero นะครับผม Academia นะครับเป็นเกมใหม่เล่นฟรีในคอมใน Steam นะครับผมโหลดฟรีด้วยเอาดิเออ แต่ไอตัวพวกนี้ผมก็กดเล่นได้นะเนี่ยเออถึงถึงมันจะล็อกอยู่ผมก็กดเล่นได้นะแล้วก็
นิวกูรู้แล้ว
ฮะ
ว่าทำไมถึงเล่นตัวที่มันล็อกได้
ทำไมวะ
มึงมึงไปดูที่ข้างบน มึงเห็นไอ้ข้างๆเจมสีลุงไหม
อ๋อไออ๋อไอที่มันจะเป็นสองต่อสาม สามต่อสามนี่เหรอ
ใช่ ไอ้หมูดีกัวนั่นแหละ กูอ่ะศูนย์ทับสามมันคือกูเล่นตัวที่มันล็อกไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม้
โอ ความรู้ใหม่ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคน ผมนะครับจะมาเล่นให้ดูนะทุกคนเพราะว่าเกมนี้สนุกมากและถ้าใครเข้ามาเล่นแรกๆอย่าหัวร้อนนะเพราะเล่นยากมากถ้าใครเล่นแรกๆอ่ะเออ แล้วมีเป็นโหมดสามมีแค่โหมดสามคนนะเนี่ยดูดิโหมดสามคนหมดเลย ดูดิ
แต่มันมีแรงด้วยนะเว้ยเนี่ยแรงเนี่ยนี่แรง
แต่อันอันนี้คือแรงเหรอ เออว่ะ
น่าจะแรงมั้ง
แรงแมท แรงแมท นั่นแหละทุกคนผมจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมผมผมจะตัดไปตอนเอ๊ะก่อนตัดนะทุกคนผมขอบอกอะไรก่อน ถ้าเรากดไปเนี่ยเราจะต้องรอคนในทีมสามคนก่อนนะครับผมก็คือต้องรอคนที่เข้ามาสามครบสามคนนะครับก็คือมีเราหนึ่งคนมีเพื่อนสองคนหรือว่าถ้ามีเพื่อนอยู่แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับผม ก็ พออย่างนั้นนะครับเราก็จะต้องกดสตาร์ทนะครับกดตรงนี้นะครับ แต่แต่ว่าต้องรอคนมาก่อนนะแต่ว่าไอ้มนมัน สตาร์ทได้เลยไง เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมไอ้มนมันก็ใส่นวลจัดเลยตอนนี้ผมได้เข้ามาแล้วนะครับโอ้โหดูดิดูดิ
อืม
นี่ไงนี่ไง
อืม
โอเค บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรเดือดโคตรมันครั้งนี้จะลงตรงสีฟ้าไอ้มนมาลงไอ้มนมาลงสีฟ้ากับอัวมา
แถวนี้ไม่ค่อยมีคนลง
แนะนำแถวนี้แล้วกัน โอเคเราอยู่กันเป็นกลุ่มๆเป็นก้อน ไอ้มนมึงอย่าแปลกแยกมาดิ
อ๋อโทษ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 ทีโทษทีโทษที
ถ้าแปลกแยกกูหักคอมเนี่ยมน
เมื่อกี้กดผิดเมื่อกี้กดผิด
มึงอย่าแปลกแยกกูบอกเลย บอกว่าจะไม่มีคนรุมเยอะนะ อ้าวเป็นไรเนี่ย เกมเหลี่ยมเหรอ อ๋อมึงยังอ๋อมึงยังไม่กดอ่ะมึงมึงต้องกดซ้ายก่อนกดซ้ายดิ เออโอเคมีคนลงน้อยมาก
โอ้ มันลงรอบๆเราไปตึมเลย
เหมือนพร้อมเหมือนพร้อมจะลุมระยำเราตลอด
น่าจะลงแสงสีแดง
เออ น่าน่าจะไปลงแถวสีแดงนะ
อืมแต่ช่างมันก่อนตอนนี้รีบฟาร์ม
เก็บก่อนเก็บของก่อน กด F เก็บของ อุ้ยแป๊บนึงเฮ้ยระวังหัว มีตัว
อืม
โอเค อุ้ย โอเคตอนนี้ผมเริ่มชำนาญ ชุบชุบชุบเอ้าโอ้นึกผมนึกว่าใบการ์ดหายเมื่อกี้แบบตกใจเลยเฮ้ยนี่ไงใบการ์ดอีกอันหนึ่ง
ไปสีแดงนะ
ไอ้บอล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 ระวังมีคนมีคนมีคนอยู่แถวมึงอะ เอ้ยกูโดนไล่บอลกูโดนไล่
กูรีบไปสีแดงแล้วอืม
ตอนนี้กูต้องเอาใบอัพการ์ดก่อนแล้วกูจะรีบหนีละ มันมันเอาอะมันเอาใบอัพการ์ดไปละโอเคกูหนีดีกว่า <laughs> ไม่อยู่ดีกว่าไม่อยู่ดีกว่าว่ะเพื่อน <laughs>
ไปสีแดงแล้ว
ตอนนี้กูอยู่ข้างๆเนี่ย มงคู่มงเขียว
ตามวิ่งตามมาเนี่ย
เออวิ่งตามเลยกูตามกูตามตูดเลยระวังนะเว้ย ค่อยๆไปนะครับคนคนคน
โอ้ย
กูแอบก่อน รู้สึกมันจะเป็นบอทนะเนี่ยพวกเนี้ย อืมบอทบอทบอทฆ่าได้
แน่ใจนะ
แน่ใจดิ
มันปาไฟสวนกูเลยนะเว้ยเมื่อกี้
นั่นแหละบอทโอ้ยกูว่าโอ้กูว่าไม่ใช่แล้วกูขอถอนคำพูด ไอ้บอยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ไม่รู้หรอกไม่รู้
ว้าว
ก็หาว่าเขาเป็นบอทเองเห็นไหม
มาช่วยกูก่อนอย่าเพิ่งหนีกู กูโดนลุม เอ้ยแล้วโอ้ไอ้บอลเอ้ย
เราไม่ควรมาหาเรื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ไงใบชุบชีวิตได้แล้วหนึ่งใบ
กูตายเลยเนี่ยโอ้มึงไม่ช่วยกูอ่ะ
เดี๋ยวก็ตายสองเพื่อนช่วยกูก็ตายสองนี่
เออไม่ตายมันมันมีตัวหนึ่ง เอ เอฟ เค อยู่เมื่อกี้ คือมันมีตัวหนึ่ง เอ เอ เอฟ เค อยู่เว้ยเมื่อกี้
วางวางกับดักไว้ก่อนเลยหรือมีตัวตามหลังกูมา
คนไทยไหมครับคนไทยไหมครับ คนไทยไหมครับสุดหล่อ
อืมอื
เรียบร้อยเพื่อนเราแตกโอ้โห
ม
อย่างไว รีบๆได้ไปชุบแล้วมาชุบกูซะ <laughs> อ๋อสิบห้าวิสิบสี่วิเพื่อนเราจะเกิดละ
อืม
ตอนนี้กูมาหามึง ตอนนี้กูกำลังมองอยู่
วางกับดักรัวๆเลยกู
มึงจะวางกับดักทุกที่ไม่ได้นะเว้ย ตอนนี้เราก็มองน้องมนไปก่อนแล้วกันนะครับผม เนี่ยไอ้นี่แหละที่ไอ้นี่แหละที่มัน
อืม
เอ เอฟ เค คือถ้าเราสู้เมื่อกี้เราชนะแล้วเว้ย
ประมาทไม่ได้หรอก
เพราะว่าเพราะว่ามันกำลังลุมกูอยู่ มัน มันกำลังตอกกูอยู่ ฆ่ามันฆ่าฆ่ามันซะ กด วี รัวๆเลยมนกด
อืมอืมอืม
นี่กูบอกแล้วมันเป็นคน รู้สึกเอ้ยมนยายายาได้ฆ่าเพื่อนเชื่อกูอุ้ยใครวะยาไอ้นั่นแหละที่ฆ่ากูไอ้นั่นแหละยา กับดัก
โอ้ โหไม่น่าวิ่งมากับดักมาเลย
กับกับดักแม่งวางเรียง <laughs>
บอกไว้ก่อนเลยกูวิ่งเลย
ไปหาคนช่วยไปไปชุบวะ
เนี่ยไอ้พวกใบชุบหาจากนี้ก็ได้นี่ กล่องอันเนี้ยกล่องธรรมดาเลย
ไปดิ ไปดิ ไม่เจอ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปตอนที่ผมโดนชุบเลยแล้วกันนะ
มัน
ไม่รู้ว่าจะได้ชุบป่ะนะ
มันไม่ช่วยคนมันจะง่ายกว่า
ไม่รู้ว่าจะได้ชุบป่ะนะปะ
พออยู่พออยู่พออยู่
ผมมาแล้วเย้
มาแล้ว
หลังจากตายหายไปตั้งนานโอ้ย อะไรวะน่ะกูหนีแล้วบ๊ายบาย
อ๋อกูวางกับดักไปเรื่อยๆเหรอเนี่ยกูวางทั่วแมปไปเลยเหรอ
เออ มึงจะวาง
อืมมันโดนกระดักกูมีคนโดนกระดักกูมีคนโดนกระดักรู้
ตอนนี้ตอนนี้ขอหนีมาสันโดษก่อน
อืม
ตอนนี้ขอหนีมาหาของก่อน
อืมอืม
จนจัด ตอนนี้คือกูจนจัดเลย
อืม
ไม่มีไม่คิดจะมีใบ skill ให้กู up สัก skill สอง skill เหรอเพื่อน ไอ้มนถ้าเจอใบ skill ขอหน่อยนะ กูจนมาก
โอเคโอเค
จนมากแถมกากมากตอนนี้
กูมี skill แบบว่าตอนพอล้มกูสามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยเว้ย
กูดีแล้วกูดีแล้วกูดีแล้ว แอบก่อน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 
อะไรวะ
แถวนี้ไม่มีคนเยอะ
อื ม
มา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 ช่วยมา
อืม
ไอ้มนระวัง มา กูยิงกูยิงให้แล้วอะ
อืมอื
ตายเปล่าตายแล้วแหละเชื่อกู
มอืม
กูหิวจัดกูหิวจัดกูหิวจัด
กูแม่งกับพวกกับเพื่อนแม่งร่วมมือกันแบบสังหารหมู่
โคตรแย่
โอ้ยโอ้โห
อะไร
โดดข้ามมาเลยกูโดดข้ามมาเลย
อะไรอะไรมึงมันเกิดอะไรขึ้นอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
มันตี มันตีกูกระเด็นข้ามมาเลย โอ้ยโอ้โหตายเลย
มาผิดที่แล้ว มาผิดที่แล้วไอ้หนุ่มมึงมาผิดที่แล้วทุกคนมาผิดที่
กันตัวเองไว้กันตัวเองไว้ไม่ตัวเองตาย
โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อุ้ยอุ้ย
ช่วยกูด้วยมีมีมิวมีมิวช่วยกูด้วยมีมิว
หนีอยู่กูแอบอยู่เพื่อนกูคงช่วยกูช่วยมึงคง
เข้า ก่อนมาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อนเร็วเข้า ช่วยกูเลยช่วยกูเลยกด
เชื่อมีตัว
F เลยกด F เลยกด F เลยอย่าไปอย่าอุ้มกด
ไม่ได้
F เลย เดี๋ยวรีบชุบคนนี้มันจะมา
อ่ะมันมาแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วระวังระวังมีคนแถวนี้ ตอนนี้คือกูไม่มีของในตัวเลยอะ ไอ้มนระวัง
อะไรวะ
คือกูไม่คือกูไม่มียากูกูไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
นี่ไงยาอยู่นี่
ขออะไรสัก
เจ๊ต้องหาค่าคนที่มีใบชุบว่ะ
ปุ๊บตอนนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างที่จะ
ทุกคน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  ยัดเลยครับยัดเลยครับยัดเลยครับ
มึงอย่าไปบวก บ้าเปล่า
มีมีคนเดียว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 
มึงจะตายแล้วน่ะ โอ
เออก็มาช่ว้ยสิมันมีคนเดียวเพื่อนจะกลัวอะไร
คนเดียวอะไรนะ
มาสองคนแล้ว อืมไม่ทันแล้วมาหนุ่มมาซ้าไป
บังใครทันอยู่บังใครทันอยู่ บังใครกูบังใครทันอยู่
กูลืมไปว่ากูมีวางใครทำไมกูไม่กดใช้เพราะกูลืม
เออกูแตกเป็นไง
ไม่เป็นไร
ได้ผมมาได้ขนาดนี้ผมตึงมากแล้วนะ
เก็บเรื่องนานมากเกมเนี้ยหรือเชื่อจริง
อืม ท่านขอกล่าวจบคลิปเลยละกันนะครับผมก็น่ารักทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้ดูมาภาพค่อนข้างสวยนะครับแล้วทำรายละเอียดตัวละครออกมาได้ดีมากตัว ตัวละครบาดเจ็บก็มีรอยนะครับสังเกตเดกุเขาล้มเมื่อกี้ใช่ไหมเขาก็ยังมีรอยขีดข่วนใช่ไหมมนนั่นแหละทุกคนข้อดีทุกคนแล้วค่อนข้างสวยแล้วก็
ๆ
เล่นฟรีตอนนี้เล่นฟรีนะครับมาโหลดนะครับใครที่มีคอมมาโหลดนะครับจนกว่า
บอกไปแล้ว
มาโหลดก่อนที่มันจะไม่เล่นฟรี <laughs> โหลดก่อนที่มันจะไม่ฟรีนะครับ โหลดก่อนที่มันจะไม่ฟรีนั่นแหละทุกคนผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันนะครับผมกับน้องหม่อนม่อน สุดหล่อเท่หล่อเฟี้ยวของผมนะครับผมลาก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย